สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีค่ะ โหวันนี้ค่ะพ่อใหญ่หล่ออีกแล้วพ่อใหญ่แต่งตัวหล่ออีกแล้วอาบน้ำเสริมหล่อ จะไปเที่ยวไหนน้อนี่พ่อใหญ่ เสริมหล่อทุกวันค่ะพ่อใหญ่ เพราะว่าต้องล้างแผลนะคะ <laughs> ก็เลยต้องหล่อทุกวัน
แต่ควานนี่ก็โลเหมือนเดิมครับ โลบุตนะครับโลบุตนะครับควานครับผม สวัสดีครับ FC ครับผม อยู่เฮโลคือเก่าครับนี่ครับ วันนี้ก็ไป
พ่อใหญ่
ตัดใบเขามาครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ลูกไปเตะที่หาครับมื้อนี้ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะพาพ่อใหญ่ค่ะไปหา ของหวานนะคะ ของโปรดของพ่อใหญ่ค่ะ
ครับผม
วันนี้พ่อใหญ่จะไปช่วยค่ะไปช่วย พ่อใหญ่เลยต้องรอก่อนค่ะโอ้จะไปไหนก็ต้องรอตลอดนะพ่อใหญ่
ครับ
อาบน้ำสบายใจเลยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อาบน้ำก่อน โอ้เสร็จแล้วค่ะ
ครับ เสร็จแล้วครับวันนี้อาบน้ำล้างแผลครับ ต่อไปก็จะพาไป
ไปหาของหวาน
เก็บของหวานของพ่อใหญ่ครับวันนี้ครับผม
ค่ะพ่อใหญ่ไปเก็บของหวานค่ะโอ้เก็บนะคะจะเก็บยังไงน้อนี่
ครับ ครับ มาดูด้วยกันครับ FC ครับว่าเก็บยังไงให้พ่อใหญ่เก็บหรือให้ควานเก็บนะครับผม ถอยพ่อใหญ่ถอย
นี่นะคะพนักงานของเราค่ะไปกันเลยค่ะน้องคิมออมไปก่อนเลย
อยู่รถอยู่ครับทางงานอยู่
รถยู่พนักงานรถยู่ค่ะไปแล้วค่ะ
เฮงานน้ำคนเด้อปะนี่ ไปเลย ดีครับหน่อยเลยดีครับ FC หน่อยครับ ดู ไป
ไปเลยค่ะ โอ้ค่ะพนักงานของเรานะคะ ขับรถเป็นไหมคะนั่นรถยู่ค่ะ ไปแล้วค่ะนำริ้วไปแล้ว ไม่รอพ่อใหญ่เลยค่ะ โอ้ไม่ใช่ค่ะป่าหญ้าแล้วพ่อ <laughs> ฮะ พ่อ ไม่ใช่เข้าป่าหญ้าแล้ว
ไปซ้ายไปขวานะครับผม
โอ้ไม่ทันเลยค่ะ นู่นค่ะ น้องคิมออม
ถึงป่ากล้วยก่อนแผ่แล้วไปจะเก็บของหวานของแผ่แล้ว
โอ้ ถึงแล้วน้องคิมออม ลูกออม
รอหน่อย
ถึงแล้วลูกรอพ่อใหญ่หน่อย
ถึงแล้ว ไหนเนาะเก็บตัวไหนเนาะ
เดี๋ยว
ไหนเก็บ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนี่ดูก่อนนะเครือไหนที่พอจะ
นั่นครับผมอ่ะ
นี่นะคะ
มีลูกสุกลูกหนึ่งครับ
สวนกล้วยของพ่อใหญ่
ครับนี่ครับ ปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยอย่างดีครับโอ้ใหญ่ ขอชิมก่อนนะครับ
พี่ใหญ่พ่อใหญ่นี่นี่นี่ <laughs> จะได้
เอา จะไปเก็บไหมต้นกล้วยนี่
กล้วย นี่ เนี่ยเครือนี้อ่ะ
ไหน
นี่นี่นี่สองเครือนี้ค่ะ
โอ้นี่ครับ ไหน
อ้าว
เดี๋ยวจะเก็บก่อนเพราะว่ามันสูงครับเก็บไม่ถึงครับผม
เดี๋ยวเขาเล่น คิมออม คิมออมเดี๋ยวให้พ่อ
เอา
โอ้ดาว แล้วจะได้เก็บไหมหรือว่าพ่อใหญ่จะเก็บก่อนเอาควานกับพ่อใหญ่ใครจะเก็บก่อนกัน
ขึ้นเลยขึ้นเลย เอา ไปแล้วครับอันหนึ่งนะ
อ้าวคิมออมไปรับลูก
รับค่ะรับได้ไหมนี่
รับเร็วพนักงานของเราโอ้
โอ้พยายชิมก่อนแล้วโอ้
โอ้ โอ้
โอ้ เอา ได้แล้วคืนหนึ่งครับผม
ระวังลูกยางกล้วยลูกถือดีๆค่ะ
เอา
นี่ค่ะ
คิดดีใครอีกคืนหนึ่งเลย
ใส่รถเข็นไว้ลูก
อ๋อ คิดอะไรเฮ็ด
เอาพ่อใหญ่เอาพ่อใหญ่
อ๋อคิดอะไรเฮ็ดโอ้โห
ได้ไหมคอเลนโอ้
ได้ครับโอ้ได้แล้วครับโอ้ได้แล้วสองเครือครับผม
เดี๋ยว
ของหวานพ่อใหญ่ฮะพี่มอมรับไปค่ะ เดี๋ยวสุโกนพ่อใหญ่ค่อยกินนะเดี๋ยวสุโกน
พ่อใหญ่อยากจะชิมโอ้ไหนคิมออมโอ้ลูกนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะโอ้โห
ใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้
กล้วยของพ่อใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยเอาบังหน้าคิมออม <laughs> บังหน้าพนักงานเก็บกล้วยของพ่อใหญ่แล้วนะคะเอาไปใส่ไว้ลูก
ตอนนี้ขี่ช้างเก็บของหวานพ่อใหญ่นะครับผม ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับผม
ว่าอุ้ยตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวคิมออม
เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับตรงไหนอีกเนาะ
ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยว
นี่ยังไม่สุกช้ายังไม่
แก่หรือยังเนาะนี่เครือนี่
หืมครับวันนี้
ยังบลบเหลี่ยมค่ะ
ยังไม่ทันหืมครับ ไปเบื้องก่อนไปเบื้องไปเรื่อยก่อนครับผม
นี่ก็น่าจะได้นะคอนเลนนั่น
ค่ะ
เครือนี้แก่หรือยังเนาะนี่ โอ้ยังค่ะอีกนิดนึง
ยัง
อีกนิดนึงพ่อใหญ่ได้ของเครือแล้วเอาเดี๋ยวก่อนโอ้พนักงานของเราก็เร็วเหลือเกินนะคะ
ยังไม่เก่ง โอ้ย
ขับรถเร็วมากค่ะ มาพ่อใหญ่มา
แกมีสวนกล้วยสวนตัวด้วยนะครับผมนี่
ก็จะ แบ่งพื้นที่นะคะปลูกกล้วยไว้ให้พ่อใหญ่ด้วยค่ะแต่ส่วนมากเราก็จะปลูกเป็นหญ้านะคะเพราะว่าเป็นอาหารหลักของพ่อใหญ่นะคะ
ทางเลยครับ ครับผม นี่ก็เป็นอาหารเสริมให้กับพ่อใหญ่กินนะครับ ก็กำลังออกเต็มเลยนะครับ FC ครับผมนี่ เต็มเลยครับ
ลูกก็ หวีก็ไม่เยอะนะคะประมาณเครือละ4หวีได้นะคะ4 ถึง 5หวี
ครับ โอ้ไม่ใช่อะไรสองเครือว่าวันนี้คิมอม
เอ๊ะนั่นแก่หรือยังควาน
ตัวนี้ นี่นะ
พอเลยเนี่ยเหมือนจะใบจะ
นี่ไปดูสิ
อันนี้นะ
ใครจะเริ่ม แห้งแล้วไม่ใช่จะได้แล้วว่าตัวนี้
หน้าโอ้ได้แล้วตัวนี้เพียงแต่ลูกเล็ก ได้แล้วแหละ
เพราะว่าเขาออกช่วงที่ สมบูรณ์
เอาต้นนั้นด้วย
ช่วงหน้าแล้งอ่ะ
ต้นนั้นด้วยพ่อใหญ่ต้นนั้นด้วย
ตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ก่อน
ถึงลูกจะเล็กแต่ว่าได้อายุแล้วค่ะ เอา พ่อใหญ่
โอ้
พ่อใหญ่
มีดโอ้มีดสงสัย
<laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็จะเก็บข้างล่างนะคะควานก็จะเก็บข้างบนเอาหน่อไว้ปลูกพ่อใหญ่
เอาชิมเอามา
คิมออมรับจ้า
เดี๋ยวสามเครือแล้วครับผมของพ่อใหญ่อาหารพ่อใหญ่ สามเครือแล้วครับ
เอาวางเลยลูกวางเลยค่ะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่จะกินไม่ได้ให้สุกก่อน
อ้าวพ่อใหญ่จะชิมก่อนแล้วพ่อใหญ่ เอ๊
ไหนตัวไหนเนาะไหนอีกเนาะ
เดี๋ยวก่อนดูก่อนดูก่อน เครือนี้ก็กำลังจะ
ยังไม่เกครับผม
ยังไม่แก่นะคะเพิ่งจะมีเนื้อ
เนาะ
ต้นไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะคะ
ลูกมันจะเล็กหน่อย
โอ้
ถ้าตัวไหนสมบูรณ์มันจะลูกใหญ่
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะลบมา มีว่าผิด นี่
<laughs> โอ้ ป้านวลจะกลับบ้านแล้วอ่ะ พนักงานตัดกล้วยให้พ่อใหญ่
โอ้ย นี่
ไหนคะ โอ้เราจะกลับมานะคะเพราะว่าเราดูไม่ทั่วไหนคอนเลน
นู่นได้ไหมนู่น โอ้ย
เดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยว
ได้ไหมตัวนี้
สุกแล้ววะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
ได้ไหม เพราะว่าลูกใหญ่อยู่นะ
ลูก ใหญ่อยู่แต่ว่าเหลี่ยมยังมีเยอะโอ้แต่ก็ได้นะคอนเลน
ครับ
ได้แล้วพ่อได้แล้วอ่ะ
หาไปอีก หาพ่อใหญ่
พ่อใหญ่อีกเครือนึงพ่อใหญ่เอาขี้มอมให้พ่อใหญ่ไป เก็บก่อนลูก ให้พ่อใหญ่กับคุณพ่อไปเก็บก่อน เอาได้ไหมเนาะโอ้พ่อใหญ่ก็กินใบค่ะโอ้ พ่อใหญ่ชอบค่ะ
อ้าว ได้แล้ว
ได้อีกแล้วคิมออมรับค่ะ
อ๋อของหวานพ่อใหญ่ได้แล้วของหวาน
โอ้แข็ง ขยันขันแข็งค่ะ น้องคิมออมค่ะ อะไรคะโอ้ยางกล้วยไม่อย่าเอาเสื้อเช็ดลูก เดี๋ยวก็ไปล้างออกลูก
ก็ได้แค่สี่เครือนะครับวันนี้ FC ครับผม
ได้แล้วค่ะ4 เครือค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้เครืออื่นๆแก่ก่อนนะพ่อใหญ่เดี๋ยวเรามาเก็บอีก
มาปิดกัน
โอ้โห พนักงานของเราค่ะเก่งมากค่ะ ดูค่ะโอ้โห <laughs> ไปไม่รอพ่อใหญ่เลยค่ะไปแล้วน้องคิมออมไปก่อนพ่อใหญ่แล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับสูงครับแล้ว